Good afternoon and welcome to today's match. It's Manchester City.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอดิศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณเวศักดิ์นินกัดครับวันนี้ สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เราจะบรรยายครับ
รอชมอยู่นะครับแมนซิตี้เป็นข่าวโด่งดังมาตลอดพวกเขาจะรับมือได้ดีขนาดไหนครับ
Number thirty-two, Ryan Giggs. Number sixteen, Sergio Aguero.
เริ่มต้นคิกออฟแล้วนะครับ ซามีนาสลีคลาวดิโอปิซาโร โอซิล ในช่วง สองถึงสาม นาทีแรกผู้ตัดสินคงจะไม่ปล่อยให้เกมไหลลื่นนะครับเขาให้ฟรีคิกครับอย่างน้อยที่สุดต้องเหลืองใช่ไหมครับคุณวีรศักดิ์
ใช่แล้วครับต้องเหลืองเป็นอย่างน้อยและก็มีโอกาสเป็นใบแดงได้
น่าจะมีโอกาสลุ้นประตูนะครับถ้าเล่นได้แบบนี้ โทมัสโลซิสกี้อ้าวผู้ตัดสินปล่อยให้เปิดบอลเข้ามาจังหวะเปิดบอลนั้นเยี่ยมจริงๆครับ ปิซาโร่ แรมซี่ ชิลู แชมเบอร์เลน เชดฟาเบกาส แรนกิกส์ นาสลี กองหลังทำได้ดีมากครับในการป้องกันลูกเปิด กุนเกโร คลาวดิโอปิซาโรโอ้โหป้องกันได้ครับแต่ยังอยู่ต่อครับ ซามีนาสลี อาร์เซนอลได้เตะจากเส้นประตู ฉลาดมากครับจังหวะนี้ เปิดบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ เป็นการเคลื่อนที่ที่ดีโดยกองกลางครับแล้วเข้าไปตัดบอลได้ครับ เล่นกันยากนะครับเกมรับคุมเกมกันได้ค่อนข้างดีแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ลูกตั้งเตะ
The stadium manager, please note, is
เทอร์รี่
in the stadium.
แรนกิกส์ มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับดูแล้วไม่น่าจะจัดการได้นะครับในตอนนี้ยังไม่มีใครมาดูอาการครับเขาออกไปนอกสนามเอง
ครับ
น่าจะกลับมานะครับ
ผมจะตามดูว่าเขาไหวไหมแล้วจะรายงานให้ทราบ
เชดฟาเบกาส เซคิโอ อาเกโล ซามีนาสลีอ้าวป้องกันได้ยอดเยี่ยมบางครั้งนักเตะต้องป้องกันตัวเองนะครับไม่เสี่ยงที่จะเล่นต่อแต่คนนี้สู้จริงๆครับ
ใช่เลยเขาพยายามอย่างนั้นครับ
ดูการบาดเจ็บแล้วไม่หนักมากเท่าไหร่อย่างน้อยเขาก็พยายามอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนได้ยาวิเศษเลยนะครับ
โอซิล กิฟส์ กาโซล่า โอ้โหดูกองหลังทำสิครับ จังหวะหนึ่งต่อหนึ่งนี่เขาเอาชนะได้หมดครับใครมาเจอกับเขา มิเกลอาเตต้า ชิรู โอกาสทองจริงๆครับ อือหือนี่คือการบล็อกครับ โอ้จังหวะนี้อันตรายครับแต่กองหลังจัดการได้ครับ ถึงช่วงพักครึ่งเวลานะครับยังเสมอกันอยู่ครับยังคงเสมอกันอยู่ครับเกมน่าจะเปิดมากกว่านี้หรือไม่พวกเราคงต้องติดตามลุ้นครับ
เอาละครับผมคิดว่าพวกเราคงได้คำตอบในครึ่งหลังเพราะครึ่งแรกนั้นดูคู่คี่กันมาก
ครึ่งหลังแล้วนะครับก็น่าจะดีกว่าครึ่งแรกนะครับ
ผมก็คิดเช่นนั้นนะครับเพราะว่าสองทีมนี้ศักยภาพสูงแต่ก็ยังเล่นไม่เต็มร้อย ยังเหลืออีกสี่สิบห้านาทีน่าจะดีขึ้นนะครับ
เชส ฟาเบกาส อาเตต้า เชส ฟาเบกาส อาเตต้า โลซิสกี้ จัดการจังหวะนี้ได้ไม่มีปัญหาครับ เชส ฟาเบกาส เอาละครับบอลหลุดมา มิเกล อาเตต้า โทมัส โลซิสกี้ ซันติ กาโซล่า เข้าไปขวางทางการยิงแบบนั้นนะครับยอดเยี่ยมครับเข้าไปแล้ว ประตูแรกครับ หนึ่งต่อศูนย์ แฟรงค์แลมพาร์ด เชส ฟาเบกาส จองยอน เปาลินโย แฟรงค์แลมพาร์ด เชส ฟาเบกาส แชมเบอร์เลน เชส ฟาเบกาส แมนซิตี้ได้ฟรีคิกแล้ว แฟรงค์แลมพาร์ด โลลองกอสเซียลนี่ โอลิเวียชิลู ออกไปแล้วนะครับได้ทุ่มครับ อาเตต้าผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิกครับ ผู้ตัดสินไม่ล้วงกระเป๋านะครับแค่เดินไปคุยกับนักเตะ
ใช่แล้วครับเขาต้องระวังตัวให้มากนะครับ
แชมเบอร์เลน ซามีนาสลี จองฮยอน แฟรงค์แลมพาร์ด ดูนาฬิกาแล้วนะครับอีกหกนาที โอ้กองหลังคนนี้แข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ จัดการประกบแล้วแย่งบอลได้ครับไม่ฟาวล์ เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นการฟาวล์ครับมันจะต้องเป็นลูกตั้งเตะอย่างแน่นอน ชิลูมันเป็นโอกาสครับ และเขาก็ซัดเป็นลูกที่สองของตัวเองครับดีใจสุดๆไปเลย
คุณอดิศรครับผมว่ามาตรฐานยังห่างกันอยู่พวกเขาเล่นได้เหนือกว่ากันมาก
และก็เป็นสองต่อศูนย์ครับเอาละครับเกมนี้มีเวลาอีกสี่นาทีครับในช่วงทด แรนกิกเสียบอลครับ ชิรู เข้าแย่งดีครับแต่ว่าครองบอลไม่ได้ครับ ไม่ ผู้ตัดสินยุติเกมเรียบร้อย
From me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium,
เป็น เกมที่เยี่ยม มากสำหรับพวกเขานะครับ
hope you have a safe journey back home.
ชนะ และไม่เสียประตูคุณวิศักดิ์
ใช่แล้วครับพวกเขาขึ้นนำเร็วตั้งแต่ต้นเกมจากนั้นลงมาตั้งรับเพื่อรอจังหวะสวนกลับถือว่าเล่นได้ดีมากเลยครับ
เป็นฟุตบอลที่น่าทึ่งมากเลยนะครับวันนี้ผมอดิศร พึ่งยาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ